ตลาดวัดเทพตลาดนัดต้องชม ประวัติความเป็นมาของตลาดนัดวัดเทพตลาดนัดวัดเทพก่อตั้งมาได้ประมาณ จากที่ จุ๋มได้อยู่ตรงนี้นะจุ๋มมาอยู่ประมาณสัก 11-12 ปีแล้วนะแต่มีมาก่อนหน้านั้นที่จะอยู่นะครับแล้วก็เมื่อก่อนนะตลาดวัดเทพจะเป็นตลาดเล็กๆไม่ใหญ่ นะครับหลังจากที่ ประชาชนให้ความสำคัญนะก็เลยกลายเป็นว่าขยายใหญ่เรื่อยมาขยายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทีมงานของพาณิชย์จังหวัดและก็ เทศบาลวิชิต นะครับผลักดันให้ทางตลาดวัดเทพได้เป็นตลาดนัดต้องชม นะครับแล้วก็ท่านดร.สาธิตปิตุเดชะได้มา มอบประกาศให้กับทางตลาดว่าเป็นตลาดนัด ที่ดีเด่น2 ครั้ง ตลาดนัดวัดเทพของเรามีอยู่ทั้งหมด4โซน4โซนนะครับเป็นโซนซีฟู้ด นะครับโซนที่1แล้วก็เป็นโซนผักโซนที่2นะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นโซนอาหาร ส่วนโซนที่เสริมมาก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านิดหน่อยครับผม จากสถานการณ์โควิดเมื่อก่อนนะครับตลาดเราจะมีอยู่ประมาณ100 กว่าล้าน แต่ ชาวบ้านที่เป็นแม่ค้าประสบกับภาวะโควิด -19 ตอนนี้ตลาดลดลงเหลืออยู่แค่90 กว่าล้าน สิ่งอำนวยความสะดวกของเราก็คือ ที่จอดรถนะครับที่จอดรถของเรากว้างมากนะครับมีอยู่3ล็อกด้วยกันนะครับสำหรับรถยนต์นะครับส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะมีอยู่รอบตลาดเลยเรียกว่าจอดได้หมดนะครับแต่ว่าก็คือ เราจะจัดระเบียบเอาไว้นะครับในกรณีของมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นโซนๆนะครับส่วนรถยนต์นะครับมันก็จะเป็นโซนของเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้เก็บค่าบริการในการจอด นะครับแล้วก็ ทุกวันจะมีวงดนตรีนะครับ โฟกซองเล่นนะครับแล้วก็ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยจะคลึกครื้นสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะมีวงดนตรีเพื่อชีวิตมาให้ความบันเทิงกับลูกค้า ตลาดนัดวัดเทพนะครับเปิดให้บริการก็คือวันอังคารพฤหัสศุกร์และก็อาทิตย์นะครับเริ่มเปิดเริ่มขายจริงๆแม่ค้ามาเต็มก็อยู่ที่ เวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับนะลูกค้าท่านใดที่ยังไม่รู้จักตลาดนัดวัดเทพนะครับลองเข้ามาดูนะครับลองเข้ามาสัมผัสนะครับแม่ค้าของเราทุกคนน่ารักนะครับเป็นกันเองนะครับยังไงก็ ฝาก ตลาดนัดวัดเทพนะครับนะให้อยู่ กับพ่อแม่พี่น้องแบบนี้เป็นนานๆนะครับใครไม่รู้จักลองดูได้นะครับนะตลาดนัดวัดเทพอยู่ตรงข้ามกับ เยื้องๆกับเทศบาลนะตำบลวิชิตครับผมยังไงก็ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ